สวัสดีค่ะ Guitar Interhome นะคะ วันนี้ตัวกีตาร์เองก็ยืนอยู่ที่อาคารพาณิชย์ 4 ชั้นครึ่งนะคะ ภายในของอาคารพาณิชย์ 4 ชั้นครึ่งนี้นะคะ อยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้านะคะ มีความคล่องตัว และยังมีจุดจอดรถอีก 3 คันตรงจุดนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการอาคารพาณิชย์ตรงนี้นะคะ ภายในของอาคารพาณิชย์นะคะ ประกอบไปด้วยห้องนอน 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องทำงานนะคะ ทุกๆจุดนะคะ เดี๋ยวต้าจะลงเป็นภาพนิ่งเข้าไปให้นะคะว่ามุมแต่ละมุมห้องแต่ละห้องการปูกระเบื้องเป็นยังไงบ้างนะคะ จุด area ตรงนี้นะคะ ห่างถนนเพียงแค่ 50 เมตร อยู่ใกล้กับ Big C Big C ติวานนท์นะคะ และ Big C วงสว่าง area ตรงนี้ยังอยู่ใกล้กับตลาดท่าน้ำนนท์และยังอยู่ใกล้กับกระทรวงสาธารณสุข
อยู่ใกล้
และยังเดินทางได้ไปยังถนนราชพฤกษ์ง่ายทีเดียวจุดนี้เป็นจุด area ที่เดินทางได้คล่องตัว และยังอยู่จุดใจกลางเมืองกับอาคารพาณิชย์ 4 ชั้นครึ่งนะคะ ซึ่งหาค่อนข้างยากเลยทีเดียวค่ะ ฉะนั้นลูกค้าที่ต้องการทรัพย์ตรงนี้เดี๋ยวกีตาร์ลงภาพนิ่งไว้ในตัวคลิปวิดีโอให้เห็นกันนะคะว่า ราคาตัวนี้เท่าไหร่ และน่าสนใจยังไงบ้างนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งทรัพย์นะคะ อาคารพาณิชย์ติดกับ รถไฟฟ้านะคะ กับ Guitar Interhome แล้วพบกันกับทรัพย์ต่อไปกับเบอร์โทรของกีตาร์ 065-895-9169 ฝากไว้อีกหนึ่งทรัพย์นะคะ จุดจอดรถเต็มเลยทีเดียวค่ะ